JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูดาและ
ครูแอนค่ะ
ในวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง ถ้าอยากรู้ครูแอนมีคำตอบค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องคำนามน่ารู้ผู้เรียนน่ารักค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับคำนามทั้งหมดเลยนะคะ ว่ามีกี่ชนิดอะไรบ้างค่ะ
แปลว่าผู้เรียนจะต้องน่ารักนะคะ วันนี้จะต้องตั้งใจเรียนให้มากเลยนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย
ใช่ค่ะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะครูดากับครูแอนมีเกมสนุกๆให้เล่นค่ะ เราไปกันเลยดีกว่าค่ะไปกัน
ไปกันเลย ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันค่ะ เกมนี้นะคะจะเป็นปริศนาคำทายเกี่ยวกับชื่อของสัตว์ค่ะ ถ้าคุณครูอ่านแล้วนักเรียนต้องคิดว่าคำนี้น่าจะเป็นสัตว์อะไรนะคะ
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ อะไรเอ่ย เช้าตื่นขึ้นขัน ค่ำนั่งจับคอน มีหางมีหงอน ตอนเช้าปลุกคนค่ะ
อะไรเอ่ย อะไรนะ เด็กๆคิดได้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
และคำตอบข้อนี้ก็คือ ไก่นั่นเองค่ะ ตอนเช้าก็ขันนี่เรารู้แล้วค่ะ
ขัน ค่ะ
รู้เลยว่าคืออะไรนะคะ
อะไรเอ่ย เป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์ เสียงดังฟังชัด หัดไว้เฝ้าบ้าน
โอ้โห ข้อนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆรู้อยู่แล้วแน่เลยนะคะสำหรับคำตอบ
ง่ายง่าย
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
และคำตอบข้อนี้ก็คือ
สุนัขค่ะ
สุนัขนั่นเองนะคะ ก็จริงๆนะคะ เขาพูดกันว่าสุนัขเนี่ยนะคะ คือเพื่อนของมนุษย์เนี่ยแหละนะคะ แบบมีความซื่อสัตย์มากเลยนะคะ รักเจ้าของ พอเวลาใครจะมาเข้าใกล้บ้านเรือนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูแลปกป้องนะคะ
ค่ะ อะไรเอ่ย สองหูยาวตั้ง ขนปุยเป็นมัน หางสั้นสี่ขา ดวงตาแจ๋วแหวว
อะไรนะ หางสั้นสี่ขาก็น่าจะรู้แล้วแหละนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ว่าข้อนี้คำตอบคืออะไร ถ้าพร้อมแล้ว ติ๊ก
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
และคำตอบข้อนี้ก็คือ กระต่ายนั่นเองค่ะ เป็นสัตว์น่ารักนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วข้อต่อไปเลยค่ะ
อะไรเอ่ย อยู่บนต้นไม้ นั่งนิ่งไม่ได้ ชอบเล่นวิ่งไล่ กรอกหน้ากรอกตา
อะไรนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
และคำตอบข้อนี้ก็คือ ลิงนั่นเองค่ะ โอ้โห
ซุกซนค่ะ
แสบนะคะ แสบนะคะ
<laughs>
เวลาแบบเขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ ไม่ค่อยอยู่เฉย
ใช่ค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะ
อะไรเอ่ย ตัวใหญ่เท่าฟ้า มีขาสี่ขา มีงวงมีงา ตาเล็กนิดเดียว
โอ้โห ง่ายมากเลยค่ะ ข้อนี้จริงๆเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ติ๊ก
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
และคำตอบข้อนี้ก็คือ ช้างนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเกมที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้เล่นกัน
สนุกนะคะ เกมนี้สนุกมากเลย นักเรียนจะได้ทายจากปริศนาที่คุณครูตั้งขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ จำกันได้ไหมคะว่าคำมีทั้งหมดกี่ชนิด ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เรามาทบทวนพร้อมๆกันนะคะ ชนิดของคำในภาษาไทยแบ่งได้ 7 ชนิด ได้แก่ คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ
คำบุพบท คำสันธาน หรือที่เราเรียกกันว่าคำเชื่อมค่ะ และสุดท้ายคำอุทาน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องแรกก่อน ก็คือเรื่องของคำนามค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคำนามคืออะไร ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูดาจะอธิบายให้ฟังนะคะ คำนาม คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ และสถานที่ทั่วไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นคำว่าคน ปลา ตะกร้า ไก่ ประเทศไทย จังหวัดพิจิตร การออกกำลังกายเป็นต้น คำนามนะคะ สามารถแบ่งได้ทั้งหมด 5 ชนิดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูชนิดที่ 1 กันเลยนะคะ
ชนิดที่1ค่ะคือคำนามสามัญคือคำนามที่เป็นชื่อทั่วๆไปค่ะ เป็นคำเรียกสิ่งต่างๆโดยทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่น ปลา ผีเสื้อ คน สุนัข วัด ต้นไม้ บ้าน หนังสือ ปากกา เป็นต้นค่ะ
2. คำนามวิสามัญค่ะ คำนามวิสามัญเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะเจาะจงลงไปของคน สัตว์ สถานที่ โดยที่เราจะชี้เฉพาะเจาะจงเลยนะคะว่าเป็นใคร เช่น พระพุทธชินราช เด็กชายกฤษดา พระอภัยมณี โรงเรียนจันทศิริวิทยา สิ่งสิ่งเดียวค่ะที่มีชื่อชี้เฉพาะเจาะจง เราเรียกกันว่าคำนามวิสามัญค่ะ
ต่อไปเป็นชนิดที่ 3 นะคะ คือสมุหนามค่ะ สมุหนามก็คือคำนามที่ทำหน้าที่แสดงหมวดหมู่ของคำนามทั่วไป และคำนามเฉพาะนั่นเองค่ะ เช่น ฝูงผึ้ง หมู่ลูกเสือ คณะผู้บริหารและครูโรงเรียนจันทศิริวิทยา หรือแม้กระทั่งเรียกคำว่าบริษัทนั่นเองค่ะ
4. ลักษณะนาม ลักษณะนามนะคะ เป็นคำนามที่บอกลักษณะของคำนาม เพื่อแสดงรูปร่าง ลักษณะขนาดปริมาณของคำนามค่ะ อันนี้จะง่ายมากเลยนะคะนักเรียน ลักษณะนามจะอยู่หลังคำนามเสมอค่ะ เช่น บ้านเราจะเรียกเป็นหลัง โต๊ะเราเรียกเป็นตัวนะคะ หรือมือถือเราจะเรียกเป็นเครื่อง จดหมายเราจะเรียกเป็นฉบับ นาฬิกาเราจะเรียกเป็นเรือนค่ะ
ต่อไปเป็นชนิดสุดท้ายของคำนามนะคะ คืออาการระนามค่ะ คำนามที่เป็นชื่อกริยาอาการ เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมนะคะ ไม่มีรูปร่าง มักมีคำว่าการและความนำหน้า เช่น การกิน การเดิน การพูด การอ่าน การเขียน ความรัก ความดี เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องคำนามชนิดต่างๆกันมาแล้ว วันนี้เรายังมีกิจกรรมดีๆให้นักเรียนได้ลองทำกันอีกนะคะ คือกิจกรรมอะไรคะครูดา
กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษขึ้นมาเลยค่ะ จงบอกคำนามวิสามัญของหัวข้อที่กำหนดให้ค่ะ อย่าลืมนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าอะไร คำนามวิสามัญค่ะ ก็แปลว่าจะต้องเป็นคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ โดยครูดากับครูแอนนะคะ ได้กำหนดมาให้นักเรียนนะคะ 4 หัวข้อ ได้แก่ชื่อคน ชื่อจังหวัด ชื่อถนน และชื่อหนังสือพิมพ์ค่ะ นักเรียนลองทำนะคะ ครูดาจะให้เวลา 5 นาทีในการทำกิจกรรมนี้ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับกิจกรรมที่ให้ทำไป ทำถูกกันไหมคะทำได้ไหมคะ คราวนี้ค่ะครูดากับครูแอนนะคะจะมาเฉลยให้นักเรียนฟังกันดีกว่านะคะว่าคำนามวิสามัญในแต่ละหัวข้อเป็นยังไงจะเอาคำตอบเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้นักเรียนนะคะในการดูกับคำตอบของตัวเองอย่างอันแรกค่ะชื่อคนอาจจะเป็นชื่อครูอารีดาครูพัชรีพรครูนงรักหรือจะเป็นเด็กหญิงอมาริสาเด็กชายชุติเดชหรือจะเป็นเด็กชายแดนไตก็ได้นะคะที่เป็นชื่อคนชี้เฉพาะเจาะจงลงไปต่อไปชื่อจังหวัดค่ะครูแอน
ชื่อจังหวัดก็เช่น จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดราชบุรี จังหวัดเลย หรือแม้แต่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
จริงๆแล้วชื่อจังหวัดของเรานะคะเป็นคำนามวิสามัญทุกจังหวัดเลยค่ะเพราะเป็นชื่อเฉพาะค่ะต่อไปชื่อถนนนะคะนักเรียนก็ดูง่ายๆค่ะเอาที่ใกล้ๆเราเลยเช่นถนนเพชรเกษมถนนพุทธสาครหรือจะเป็นถนนสุขุมวิทถนนเพชรบุรีตัดใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะคราวนี้มาดูอันสุดท้ายค่ะครูแอน
เป็นชื่อหนังสือพิมพ์นะคะ ก็เช่น หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ค่ะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ หรือแม้แต่คมชัดลึกค่ะครูดา
คราวนี้นะคะจบกิจกรรมแรกไป
มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของชั่วโมงนี้กันนะคะ คุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับชนิดหรือประเภทของคำนามค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดและปากกาขึ้นมาก่อนค่ะ เพื่อที่จะมาเขียนนะคะว่าคำนามนั้นมีกี่ชนิดอะไรบ้างนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชนิดของคำนามให้ถูกนะคะ ถ้านักเรียนเขียนชื่อที่ยากๆไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อทั่วไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ คุณครูจะให้เวลา 5 นาทีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เขียนกันเสร็จหรือยังคะ ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับชนิดของคำนามนะคะ ชนิดแรกก็คือคำนามสามัญนะคะ หรือนักเรียนจะเขียนว่าคำนามสามัญทั่วไป หรือสามัญนามก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะคำนามชี้เฉพาะ หรือคำนามชื่อเฉพาะ หรือจะเขียนว่าวิสามานยนามก็ได้ค่ะ ต่อไปคำนามรวมหมู่ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแสดงหมวดหมู่นะคะ หรือจะเรียกว่าสมุหนามค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำนามบอกอาการนะคะ นักเรียนเขียนว่าอาการระนามก็ได้นะคะ สุดท้ายค่ะคำนามบอกลักษณะ หรือลักษณะนามนะคะ เวลาเขียนเป็นลักษณะนามนะคะ นักเรียนอย่าใส่สระอะหลังนอเนนนะคะ ถูกกันหรือเปล่าคะนักเรียน ต้องมีถูกกันบ้างแหละนะคะ พอเรียนกันมาแล้วน่าจะจำกันได้ใช่ไหมล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องคำนาม น่าจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเจอกันในเรื่องอะไรนั้น นักเรียนนะคะอย่าลืมตามนะคะ ครูดาและครูแอนนะคะ จะมาให้ความรู้นะคะในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับภาษาไทย ให้กดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วมาเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สนุกไหมคะ ถ้าสนุกแล้วอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้นะคะ แล้วมาส่งกันในช่วงเปิดเทอมค่ะครูดา
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย